ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชม ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเคคนเดิมเพิ่มเติมคือ Mini World นะครับ ก็ห่างหายกันไปหลายวันเลยเนาะ ก็ วันนี้ผมจะมาเล่นแมปหาปุ่ม 20 ด่านกันนะครับ ก็ชื่อผู้สร้างก็ตามนี้นะครับ ชื่อ ID อันนี้สู้อย่าท้อน่าจะปลุกกำลังใจผู้เล่นมาครับ แล้วก็อันนี้ อ่านคำใบ้เพื่อความง่ายในการเล่น แล้วเขาบอกขอให้สนุก โอเคครับ มา อันนี้มันไม่มีคำใบ้ ซึ่งกล่องมัน หาง่ายมากเลยครับ สำหรับอันแรก มา เปิดสวิตช์แปะเข้าไป ทัน ฮะ ลูกหมีขั้วโลกทำไมมันตัวใหญ่อย่างเงี้ย ท่านผู้ชม แล้วก็ไม่มีคำใบ้ snowman ลูกหมีขั้วโลก คำใบ้ ผมรู้สึกว่า ไอ้พวกเนี้ย นั่น ผมว่าแล้ว โอเค ต่อ ด่านต่อมา อู้ด่านต่อมาชิวๆอ่ะเอา มันมีกล่องหลอก ด่านนี้ชิวๆครับ ชิวๆท่านผู้ชม เปิดสวิตช์ไปเลย โอ้ มันไม่ตีใช่ไหม ไอ้ห่าโอเคมันไม่ตีครับ แล้วมันจะอยู่ไหนได้เลยของ แถวนี้ไม่มี ผมไม่อยากตะลุยลาวาไปด้วย มันอยู่ไหน โอ้เลือดจังเยอะ ทางนี้ก็หายสบาย ถ้าเลือดมันจะเยอะอย่างเงี้ย แต่มันอยู่ไหนอะของอะ คำใบ้ มีอะไร อยู่ใต้ลาวานั่น ตรงนี้ไม่ใช่ มันอยู่ไหน ท่านผู้ชม ของนี่คือหายากมาก อุ้ยผมยอมแพ้ ผู้สร้าง มันอยู่ไหนกันครับนี่ ท่านผู้ชม ผมหาไม่เจอครับท่านผู้ชม เอาไงดีอะ งานยากไปไหมอะ มันอยู่แถวไหนผมยังไม่รู้เลย รวยแล้วไง นั่นไง ผมว่าแล้วมันต้องมีอะไรเกี่ยวกับไอ้หลุมนี้ ซึ่งมันก็มีจริงๆครับ เอาค้างเอา ก็คือผมลองทุบดูไง แล้วมันเป็นไม้ ผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นกล่อง ว่าแต่ทำไมกล่องมันไม่ไหม้อะ นั่นน่ะเนาะ นี่ ก็ง่ายๆ โอ้โคตรมืด ไม่มี โอเค มันไม่ทำอะไรเรา ไม่ใช่ นี่ไง คิดว่าจะหลอกพี่ได้ไง ต่อไปผึ้ง เพราะต้องเป็นหน้าปกล่ะ เดี๋ยวขอตัดตอนถ่ายหน้าปกออกกันนะครับ โอเคครับ ก็ถ่ายหน้าปกไปแล้วเนาะ ก็ หาในรังผึ้ง มันจะมีไหมอ่ะ ตรงนี้ อ้าว อยู่นี่นี่เอง หน้าปก ชื่อคลิปก็น่าจะ เดี๋ยวท่านผู้ชมต้องรู้อยู่แล้วแหละ ตอนเข้ามาท่านผู้ชมต้องรู้ ชื่อคลิปก็ตามที่ผมคิดไว้ก็คือ หาปุ่มในรังผึ้งนะครับ ก็น่าจะเป็นชื่อคลิปนี่ไง อ้าว ไอ้นี่มันหลอกนี่ว่า อันนี้ไม่ใช่ อ่ะ อันนี้มันเหยียบแล้วแตก นั่นไง อ้าว ตรงนี้มันมีขึ้นอยู่นี่ ไม่น่ามีของอะไรหรอกครับ ไป ไม่มี ไม่มี มันอยู่ไหน นี่ไง นี่ ง่ายๆ แบบมันง่ายเกินไปไหมอ่ะ เพิ่ง 3-4 นาทีจะจบคลิปแล้วมั้ง หาปุ่ม 20 ลง 20 ด่านอะไรไม่ถึงหรอกมั้ง ท่านผู้ชม ผมว่านะ ไอ้ด่านที่มันยากจริงอ่ะ มันคือด่านลาวาครับ คือแบบลาวาตามความคิดผม มันยากที่สุดแล้วนะครับ ขนาดยากที่สุดยังใช้เวลาแป๊บเดียวอะครับ คิดดูแล้วกัน แมปมันง่ายแค่ไหนอะ เพราะผมเป็นคนที่หาปุ่มไม่ค่อยเก่งเลยนะครับ ผมต้องบอกตรงๆว่าหาปุ่มไม่ค่อยเก่ง แต่ก็คือแบบเจอทุกรอบอะครับ ก็แบบแมปมันง่ายขนาดไหนอะ ท่านผู้ชมลองดู อ๋อ โอเค นี่ โอ้ แมปนี้ โอ้โห มันควรจะเป็นด่านที่2อะเนี่ย ควรจะเป็นด่านที่2เลยอะ ไอ้ด่านเนี้ย อันนี้ไม่น่าปักกลัวหรอกมั้ง มันจะเป็นปลากลัวหรือมันจะเป็นหาปุ่ม บอกฉันมาสิ เอ้าเนี่ย นี่ไง <laughs> ผมว่าแล้ว มันต้องไม่เป็น ปลากลัวแน่ๆ ผมรู้ใจผู้พัฒนาเกมนะ เขาบอกถ้ากระโดดไปมันก็จะง่ายเกินใช่ไหม ผมรู้นะ ไอ้ด่านนี้มันด่านอะไรของเขาวะ ไม่ใช่ผู้พัฒนาสิ ต้องพูดเรื่องว่าผู้สร้าง แมปคือแบบ โอ้ย ไม่ได้บ่นนะ แต่คือแบบ มันง่ายมากเลยอะครับท่านผู้ชม เนี่ยเพิ่ง7 นาทีเอง จะจบแมปแล้วมั้ง ผมคิดว่านะ ตามความคิดผม น้ำผึ้ง มันต้องอยู่ในน้ำผึ้ง นี่ไง ง่ายไม่ง่ายแล้วครับท่านผู้ชม ง่ายไหม เอาไอ้ นี่ไหม มันไม่ง่ายนะครับ มันไม่ง่ายแล้ว เดี๋ยวต้องรีเมคใหม่ก่อนนะครับ แป๊บนึง โอเคครับท่านผู้ชม ก็มายันที่เดิมแล้วนะ ก็ ที่เดิมแล้ว มาถึงที่เดิมแล้วนะครับท่านผู้ชมก็คือด่านนี้ แล้วก็ไปกันต่อ ไป ชิวๆเลยครับ ไม่สิ ท่านผู้ชม ผมคิดผิดครับ มันเป็นด่านจุดที่ตรงนั้นนะครับ นี่ไง โอ้โห ผมมาเล่นซ้ำเฉย โอ้ย สุดยอดเลยเรา นี่ไง มาถึงแล้วครับ ไอ้ด่านนี้แหละ ด่านใหม่ ผมจำได้ยังไม่เคยเล่น โอเค ชัดเจนมาแม่ผมพักกลัวหรอก นี่ กล่องมันอยู่นี่อ่ะเฮ้ย อ๋อนี่ มา แปะสวิตช์ แปะ แป๊บ แป๊บหนึ่งนะ อย่าบอกนะว่า ผมรู้สึกเหมือนแมปนี้ผมเคยเล่น เป็นแมปที่ผมวางปุ่มผิด ไอ้นี่แหละแมปใหม่ของจริง โคตรมืดเลยกล่อง นี่น่าจะเป็นอันนี้ ไม่ใช่ ด่านนี้ก็กล่องเยอะใช่ย่อยนะอ๋อนี่ไง อะไรเนี่ย มีบางอย่างอยู่ในน้ำผึ้ง รู้แล้วแหละว่ามันต้องอยู่ในน้ำผึ้ง ถ้ามันโชว์ตัวมาให้เห็นนี่ก็ ยอดแล้ว อ๋อถ้างั้นก็ต้อง ไล่เคลียร์ไปทีละอัน นี่ตรงนี้ ตรงนี้ ผมรู้สึกว่ามันโคตรน่าเบื่อเลย นั่นไง ไปต่อ ขอให้ไม่แปะผิดนะกัน โอ้ย อ๋อ ให้เดินตามไปอีก โอ้ย ดีนะมันไม่ใช่ปลากลัว อะไรของเขา นี่มันหาปุ่มตรงไหนเอาโอเค ชนะแล้ว จบแล้ว โอ้ ชิวๆครับ มาเซฟ ยิงไม่ยิงยิง ยิงยิงยิง โอเคส่วนนี้ก็เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ให้ด้วยนะครับ ส่วนนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เก็บดาวแล้วเว้ย